รีวิวเครื่องชั่งดิจิทัลนะครับผมยี่ห้อ Gaabor นะครับ โดยก็จะสามารถชั่งน้ำหนักของเราแบบดิจิทัลนะครับผมบอกอุณหภูมิบอกปริมาณแบตด้วย ราคาไม่แพงด้วยแล้วก็สะดวกสบายต่อการใช้งานนะครับ ซึ่งราคาถูกมากท่านผู้ชม ถ้าโปรโมชั่นอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทโดยประมาณเอง ถ้า หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทส่งฟรีนะครับผมเยี่ยมมากๆ แล้วก็ดีไซน์สวยมาก แล้วก็สะดวกสบายต่อการใช้งานด้วยครับ แค่วางบนพื้นขึ้นเหยียบก็สามารถใช้งานได้เลยครับผมลิงก์ในการสั่งซื้อผมจะแปะไว้ที่ใต้คลิปนะครับนี่ท่านผู้ชมเป็นยี่ห้อ Gaabor เราไปติดตามการใช้งานกันเลยครับผมก็แค่วางกับพื้นแบบนี้นะครับ นี่ก็สามารถใช้งานได้เลย แล้วก็แถมตัวชาร์จมาให้ด้วยนะครับ ตัวชาร์จไมโคร ยู เอส บี นะครับผมนี่แล้วก็แถมสายวัดมาให้ด้วย อ่าชาร์จกับมือถือก็ได้มีช่องเสียบตรงนี้นะครับอ่ามีช่องเสียบตรงนี้ชาร์จกับมือถือ เวลาแบตหมดเนาะอ่าวางกับพื้นนะก็เป็นพื้นแข็งนะครับ แล้วก็เรียบนะครับผม โอเค ไปติดตามการใช้งานกันเลยครับ โอเค เรามาทดสอบการใช้งานกันนะครับ ขึ้นได้เลยนะครับผมขึ้นได้เลย ตัวเลขก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ เจ็ดสิบสองจุดสี่ศูนย์ อ่ะ แล้วก็บอกอุณหภูมิด้วย ยี่สิบหก แล้วก็บอกปริมาณแบตเตอรี่ด้วย เราทิ้งไว้ก่อนนะครับผมสักครู่ ระบบอ่าจะแคลอัตโนมัติให้เป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ แบบนี้ แล้วก็ค่อยขึ้นใหม่ เดี๋ยวน้องแพ้ลองคุกกิ้งลองขึ้นใหม่นะครับ ลองขึ้นอีกครั้งนะครับ ขึ้นปุ๊บนะครับ อ่า เจ็ดสิบสองจุดสี่ศูนย์ เท่าเดิมนะครับ แสดงว่าความเที่ยงตรงของเครื่องชั่งเนี่ยใช้ได้อยู่นะครับผม อ่า ใช้ได้อยู่นะครับ ก็คือขึ้นปุ๊บก็ใช้งานได้เลยนะครับผม ราคาไม่แพงด้วยท่านผู้ชม ราคาไม่แพงด้วยเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ในคลิป TikTok นะครับ แล้วก็อ่าถ้าเป็น Lazada Shopee ก็จะแปะไว้ที่ใต้คลิปนะครับผม ยี่ห้อเป็น Gaabor นะ Gaabor นะครับผม ก็เป็นเครื่องชั่งอิเล็กทรอนิกส์นะครับ รุ่น จี ดับเบิลยู เอส เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง เอ นะครับผม Gaabor นะครับ Love in Freshness นะครับก็ไม่ถูกอ่านประมาณนี้แหละ แถมมาให้หมดเลยนะ ทุกอย่างครบ อ่า สูงสุดนี้น่าจะเป็น Net Weight of Product น้ำหนักนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดแปด กรัม ก็คือ เกือบกิโลสำหรับเครื่องชั่งนี้นะครับผม Maximum ของเขาเดี๋ยวดูก่อนนะ Maximum เท่าไหร่
หนึ่งร้อยแปดสิบกิโล
หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลกรัมนะครับ โดยประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลกรัมโดยประมาณนะครับ ซึ่งช่วงของการวัดของเขานะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดสอง ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลกรัมครับผม โอเคท่านผู้ชมสำหรับการรีวิวเครื่องชั่งน้ำหนักนะครับ แบบดิจิตอลแล้วก็วางกับพื้นขึ้นปุ๊บก็ชั่งได้เลย ก็แนะนำให้ถ้าเกิดว่าน้ำหนักเรานะครับ ถ้าเครื่องทำงานดีแล้วเนี่ยมันจะแคลให้อัตโนมัติเวลาเราแบบเหยียบขึ้นเหยียบลงนะครับ ก็แนะนำให้แคลก่อนนะครับ ผมก็จะโอเคอยู่ก็คือแค่เหยียบขึ้นเหยียบลงในครั้งแรกก็จะโอเคแล้วนะครับผมโอเคลิงก์ในการสั่งซื้อผมจะแปะไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ